น้าใหม่ปาร์ตี้จะมาชวนไปงานตกปลากันจะมีงาน ที เอฟ อี จัดขึ้นวันที่ สิบถึงสิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ ที่เซ็นทรัลบางนาชั้นใต้ดินนะ บูธใหม่ปาร์ตี้เนี่ยจะอยู่ตรงหน้าไปรษณีย์นะครับ ลงบันไดเลื่อนลงไปเนี่ยอยู่ขวามือเลย อยู่หน้าไปรษณีย์เลยบูธแรกเลยครับขวามือนะน้าใหม่เองก็ไปจัดบูธด้วยนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวจะเอาพวกอุปกรณ์คันเบ็ดอ่าพวกนี้ จะเป็นคันชำรุดอ่าคันตัวอย่างอะไรแบบนี้ไปด้วยนะสายเอ็นอุปกรณ์สายเอ็นนะ อันนี้จะเป็นกิฟต์อ่าเหยื่อปลอมนะครับอ่าจะมีหัว jig อ่าพวกนี้หมวกนะครับอ่าพวกยาง อี วี เอ อ่าสำหรับ อ่าบิวคอนเด็ดนะอ่าแล้วก็จะมีตัวนี้เลยดูตัวนี้เป็นพวกกล่องอุปกรณ์นะเป็น knob แต่ง เออเป็น knob แต่งของสตูดิโอเป็นเหยื่อเม็บเออ spinner เม็บตัวนี้จะเป็นเหยื่อหายากแล้วนะครับอ่าตัวนี้ก็ พวกดูโอตุกิตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่นะ เจ็ดสิบ เอส แปดสิบ เอส เก้าสิบห้า เอส อย่างนี้ แล้วก็จะเป็นเหยื่อ จี เอ็ม วัน นะครับ พี อี Cutter นะครับ ตัวนี้เราเอาไปด้วยเอาไปให้ชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืม ที่เด็ดเลยจะเป็นแบงค์ เอ็ม วัน แบงค์หลายรุ่นไปให้เลือกให้เลือกดูกันนะ แล้วก็มีแบงค์ตกกุ้งด้วยนะ เอ็ม วัน พรแต่แต่เพิ่งออกมาเลยทันงานแน่นอนนะ เดี๋ยวไปเจอที่งานตัวนี้กับบูธใหม่ปาร์ตี้ในงาน ที เอฟ อี วันที่ สิบถึงสิบสาม กรกฎาคม ที่เซ็นทรัลบางนานะครับ ชั้นใต้ดินอ่าเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ